สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินอ้อยอยู่วัดสระกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยค่ะ วันนี้มาขายลอตเตอรี่นะคะ อยู่หน้า หลวงปู่ หน้าหลวงปู่ เครื่องนะคะวันนี้มาขอเลขมาจุดธูป ขอเลขนะคะ ขอหวยขอหวยค่ะ จุดขอหวยนะคะ วันนี้ กำลังจุดธูปขอเลขเด็ดๆนะคะ งวดที่แล้วก็พอได้อยู่ค่ะ งวดนี้จะได้ไหมเอ่ยนี่เห็นไหมกำลังจุดอยู่ กำลังจุดอยู่นะคะ ไม่รู้จะเป็นเลขอะไรเนาะโอ้ย เดี๋ยวก่อนนะคะ เลขกำลังโผล่มานะคะ เลขกำลังจะโผล่มา ขอบังกันเด้อเลขอย่างเนาะนี่เนาะ เนี่ย งวดที่แล้วก็มีคนมาขอที่นี่นะคะ ได้55เขาก็ไปจับใส่5005แล้วก็มีคนมาขอ97เห็น9779แต่แอดมินอ้อยเห็น0โอ้เห็น7ตัวเดียวค่ะ7ก็ไม่ได้ซื้อ7007แล้วคนนั้นเขาเห็น5เขามาซื้อแล้วลอตเตอรี่แอดมินอ้อย05หรือ50นี่แหละไม่แน่ใจค่ะ แกซื้อไปคู่หนึ่งแกบอกว่าแกมาดูที่ต้นโพต้นโพที่แอดมินอ้อยนั่งขายลอตเตอรี่อยู่นะคะ แอดมินอ้อยก็นั่งขายลอตเตอรี่อยู่ต้นโพ วัดสระกำแพงน้อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ตรงปากทางเข้าไปกราบไหว้สรีระหลวงปู่เครื่องนะคะ วันนี้ก็ มาจุดธูปขอโชคขอลาภจาก เทวดาฟ้าดินที่อยู่ใต้ต้นโพอยู่ในต้นโพต้นนี้นะคะ ลูกช้างนางสาวละอองขอในเด้อ โผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ เหมือนเลขอะไรนะ เหมือนเลข7ไหม เหมือนเลข7ป่ะเนาะ เนี่ยแอดมินอ้อยก็จะดูนะคะ ก็ดูไปกับแอดมินอ้อยนะคะ ว่าเลขอะไรจะขึ้นมา มาอุดหนุนหน่อยเด้อค่ะเด้อนั่งเหงาอยู่คนเดียว วิเวกวิโหงเหวงนั่งอยู่ ขายลอตเตอรี่ วันนี้ขายได้ไม่เท่าไหร่เองคนเงียบค่ะ มาอุดหนุนหน่อยเด้อ อยู่ทางเข้า สรีระหลวงปู่เครื่องนี่แหละค่ะ นั่งโดเดอยู่คนเดียว มาดูธูปไปด้วยกันนะคะว่าเลขอะไร มีเทวดาสองท่านนั่งเป็นเพื่อน มีเทวดาสององค์นั่งเป็นเพื่อนอยู่ มาแล้วเลขอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย เลขอีหยังเนาะเนี่ยเนาะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรคะ นี่ก่อนนะดู ซูมเข้าไปอีกนิด ขอหน่อยเด้อขอสัดๆเด้อค่ะเด้อเทวดาฟ้าดินที่อยู่ณตรงนี้ จากนางสาวละอ้อมพิศวงอยากหูว่ามันเป็นเลขอันยัง ขอเด็ดๆขอตรงๆนะเด้อค่ะเด้อ หัวขึ้นมา ที่แรกเหมือนจะเป็นเลข7เป็นเลขอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอาที่เขาถวายเครื่องสังฆทานกับบูชาทั้งบุญนะครับเด้อ กับบูชาเครื่องสังฆทาน
จะบอกว่าตัวที่สองนี่เป็นเลข9นะคะตัวแรกนี่เป็นเลขอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
รดน้ำรดน้ำมนต์นะครับ
ขาดไปท่อนหนึ่ง เหมือนว่าสิ ดูนะคะดูนะคะ ไอ้ที่ขาดไปท่อนหนึ่งนี่เหมือนหัวอะไรก็ไม่รู้แต่ไอ้ตัวที่สองนี่สงสัยเป็น9แล้วล่ะค่ะ เลข9เลข9
กับจึง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินอ้อยนะคะแอดมินอ้อยก็
ถวายสังฆทานกับบูชาสังฆทานก็มาถวาย
ทำไปเรื่อยเลยค่ะทำ YouTube มั่งขายลอตเตอรี่อยู่ตรงนี้มั่ง
ซ่องก็ย้อนนะครับซ่อง กับว่างย้อนนักซอยปัจจัยกับมานำนะครับ
มาอุดหนุนนะเด้อคนละใบสองใบ
ข้างหน้านั่นละ
เป็นเลข3ไหมคะ ลมก็แรงค่ะธูปก็เลยออกแบบหักหักโอ้ยหัก ลมแห้งลมแห้ง ลมแรง ไอตัวแรกเหมือนจะเป็นเลขอย่างเนาะเลข3บ่
เอาเนี่ยพอใกล้ๆ
หัวเลข3ค่ะ เทวดาฟ้าดินเอ้
เอาตั้งนะโมขึ้นพร้อมกัน
ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
คือแอดมินอ้อย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่อยากจะถือแล้ว เมื่อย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 มือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ มาดูมาชมวิวค่ะชมวิวชมวิว
อิมานิ
ดูปลาดูปลาดูปลา
มะยังพันเต ติจีวรานิ
มีปลาแปลกว่าย
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ
ร่มรื่นมากค่ะร่มรื่นมาก
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
ที่วัดสักกำแพงนี่แหละค่ะ
อิมานิ ติจีวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง้
โอ
ทีกรตัง
ย
หิตายะ
394
สุขายะ
คิดว่าเป็น 394นะอย่างเงี้ยม้วนอย่างเงี้ยม้วนม้วนอย่างนี้เป็นเลขอะไรคะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร
เดี๋ยวกลับมาอีกทีนะชมวิวด้านนอกก่อนนะคะชมวิวด้านนอกก่อน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าไตรจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
นี่ ชมวิวด้านนอกนะคะ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
นี่ค่ะแผงแอดมินอ้อยนะคะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะมาช่วยอุดหนุนกันนะคะ
เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ที่วัดสักกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
แก่ญาติมิตรของข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งมีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอิ
นานเท น
ญยกถวายนะครับ
สาธุสาธุ ก็กลับมาดูอีกทีนึงนะคะ อยากจะนอนจังบรรยากาศน่านอนน่านอน นี่หาเลขอะไรก็ไม่รู้ อย่าบอกว่า ไอหัวตัวแรกน่ะไม่รู้เป็นเลขอะไรนะคะ เป็นเลข3เลข9เลข4หรือว่าเลข1ก็ไม่รู้นะคะ แอดมินอ้อยได้มาสดๆเลยอันเนี้ยธูปอันนี้ค่ะเขาแถมมา อยากรู้ว่าเป็นเลขอันยัง เป็นเลข เป็นเลขอะไรนะคะเป็นเลขอะไรนะคะมองเห็นเป็นเลขอะไรกัน394หรือเปล่าคะ หรือว่า397แมนบออย่าหลอกกันเด้อค่ะเด้อเทวดา ที่สิงสถิตณตรงนี้ณต้นโพต้นไทรแห่งนี้394 397นี่ค่ะดูนะคะเห็นไหมคะ394คิดว่าหัวเลข3นะคะ ตัวที่2นี่เป็น9ตัวที่2เป็น9ตัวที่3เป็นอาจจะมองอย่างนี้ก็เป็น4นะคะเป็น4หรือ7ก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินอ้อยด้วยนะคะ ขอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ